เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ เด็กหกคนต้องการแบ่งการ์ดห้าสิบใบให้ได้คนละเท่าๆกัน แต่ละคนจะได้การ์ดคนละกี่ใบและเหลือการ์ดกี่ใบ เขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ มีเด็กหกคนต้องการแบ่งการ์ดห้าสิบใบ แบ่งเท่าๆกันหลายๆครั้ง ทำวิธีหาร เราก็จะนำ ห้าสิบ หารด้วยหกนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ก็ห้าสิบหารด้วยหก โจทย์ถามว่าแต่ละคนจะได้การ์ดคนละกี่ใบ เราก็จะตอบว่าจะได้การ์ดคนละห้าสิบหารด้วยหกเป็นการหารเวลาหาคำตอบ เราจะใช้การคูณมาช่วยในการหาคำตอบ เราจะดูว่าหกคูณจำนวนใด ไม่เกินห้าสิบนะคะ โดยการท่องสูตรคูณหก หกคูณหนึ่งเป็นหก หกคูณสองเป็นสิบสอง หกคูณสามเป็นสิบแปด หกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หกคูณห้าเป็นสามสิบ หกคูณหกเป็นสามสิบหก หกคูณเจ็ดเป็นสี่สิบสอง หกคูณแปดเป็นสี่สิบแปด ไม่ถึงห้าสิบนะคะ ไม่เกิน หก คูณแปดเป็นสี่สิบแปด จะได้การ์ดคนละแปดใบ และโจทย์ยังถามอีกว่า และเหลือการ์ดกี่ใบ และเหลือการ์ดหกคูณแปดเป็นสี่สิบแปด สี่สิบแปดแล้วนับไปให้ถึงห้าสิบค่ะ สี่สิบแปดแล้วสี่สิบเก้า ห้าสิบ เหลืออีกเท่าไหร่คะ เหลืออีกสอง และเหลือการ์ดสองใบ จากโจทย์เด็กหกคนต้องการแบ่งการ์ดห้าสิบใบให้ได้คนละเท่าๆกัน แต่ละคนจะได้การ์ดคนละกี่ใบ และเหลือการ์ดกี่ใบ ประโยคสัญลักษณ์ ห้าสิบ หารด้วยหก ตอบจะได้การ์ดคนละแปดใบ และเหลือการ์ดสองใบ